เออสุดยอดครับ Good morning in the วันเย็นครับทุกคน วันนี้ผมมาตกปลากับชาลีนะครับที่หาดคลองม่วง ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าโรงแรมโซฟิเทลลืมคันเบ็ด เดี๋ยวไปเอาคันเบ็ดก่อน วันนี้นะครับผมลงมาตกปลาเล็กเล่ที่แถวหน้าโซฟิเทลนะครับ ว่าจะมีปลาไหม เดี๋ยวลงมาเล่กันว่าจะได้ไหม แต่ว่าวันนี้นะครับ เรานี่ใช้เหยื่ออะไรชาลี
อาจีกับผมหนอนยาง
วันนี้เราใช้หนอนยางผม เราจะไม่ใช้เหยื่อสด เราจะตีเหยื่อปลอมกันทั้งวันเลยวันนี้ เดี๋ยวมาเล่กันว่าจะได้มั้งไหม โอเค ไปชมกันเลย Let's go คือวันนี้ต้องเดินลงไปในน้ำกันใช่ไหม ชิบหายเลย
แขวนคอนะ ไอ้นี่ต้องแขวนคอนะ
เดินลุยน้ำแล้วตอนนี้ เดี๋ยวผมเอากองแขวนคอไว้ดีกว่ากันนั่น ไม่ต้องถือกองอยู่
โอเค
เพราะเราเดินตีเรื่อยๆ ใช่ไหม โอเคครับทุกคน เดี๋ยวผมลงไปตีเหยื่อปลอมก่อนในน้ำ นี่เลยเหยื่อปลอมผม เดี๋ยวผมเดินหลบมาแป๊บเดียว โอเคครับผม เรามีสมาชิกเพิ่มมาแล้วนะคนหนึ่ง คือหน่วยอยู่ที่รถเนาะ อันนี้ชาลี เพื่อนชาลีเองนะครับ โอเค แต่นี่น้ำ
อ๋อ
ในชาลีลองทดสอบมาเลย เวลายืนตก ตกพรือ เดี๋ยวผมไปยืนด้วยเดี๋ยว
โอเค
อ๋อ ยืนตรงนี้ใช่ไหม โอเคครับผมเราย้ายไม้มาที่นี่ เต ข้างพันเลยนะ
โอเค
เดี๋ยวพันลอยน้ำเขาไว้ตรงนี้ ติดหินเหยื่อหมดก็ลุยแน่นอนวันนี้ <laughs> ไม่ต้องห่วงเลยเรื่องเนี้ย
เนียนพระ ไอ้แม่ yes ทำฮุกควยอะไรเนี่ย
ตรงนี้ อ่ะ ใส่ค่ากองได้เลยนะนี่ ไปเลยนะ กระมงกระมง นี่ไม้ปะเนี้ยแต่ผมแฮปปี้ <laughs> ชอบนัดเลย โอเคมา ได้เวลา เออสุดยอดครับ อัลลอฮ์ ตีลังกาเลย ได้เลย ช็อตกีฬามันๆ
ตามมาเลยหรือว่ากินมาแล้ว
ไม่ มันตามมากินข้างหน้านี่
ไอ้ดิน
เรียบร้อย เหยื่อไปได้แล้ว เหยื่อเรียบร้อยเลย แต่ว่าไม่พรือครับทุกคน เพราะผมมีท่าไม้ตาย <laughs> ใช่เลย ท่าไม้ตายผม อ๋อ คันเบ็ด โอ้ย
เป็นโรคอะไรวะ กูถามจริงเหอะ
เกิน นี่ผมจะใช้เหยื่อนี้ นาทีนี้แหละ บอกเลย มันสุดๆ
โอเคครับ EP นี้ก็สรุปว่าไม่ได้ปลาสักตัวหนึ่ง
จะทำช่อง
แล้วค่อยพบกันใหม่ EP หน้า ฝากกดไลค์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า See you.
โอเค เราแจกเหยื่อเลยคนตัว
โอเค ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ มาครับ ใครอยากได้ ติดตามมาเลย
เหยื่ออะไรครับ เหยื่ออะไร
กระดี่ กระดี่
โอเค กดหยุดนะ